เอาละเราจะมาวาดรูปตามหาคนร้ายกัน มีคนให้เบาะแสว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยใส่เสื้อยืดสีเขียวนะครับ เราก็ต้องสเก็ตตามที่เขาบอกนะครับ นี่ลากเส้นไปเลยนะครับ เสื้อยืดสีเขียวตรงนี้วืบจืบโอเค ดูเป็นเสื้อยืดมาทุกคนวืบแล้วก็ลากไปตรงนี้นะครับปึ๊บปึ๊บน่าจะแบบว่าแขนสั้นนะครับฟึบเรียบร้อยนะครับ ได้แล้วเสื้อยืดสีเขียวนะครับแล้วก็เบาะแสใหม่บอกว่าใส่แว่นสีดำนะครับแล้วก็วาดไปเลยนะครับ แว่นสีดำอันนี้ฟึบตามรอยปะเลยยืบกลมๆอย่างนี้ เรียบร้อยนะครับ แว่นสีดำแล้วคราวนี้มาดูซิว่าใครใกล้เคียงที่สุดนะครับ แว่นสีดำแล้วก็เสื้อสีเขียวคนนี้ใส่เสื้อสีเขียวนะครับ แล้วก็คนนี้แว่นดำเดี๋ยวนะ เสื้อสีส้มก็แว่นดำเสื้อสีเขียวแว่นดำนะครับ แต่ว่าโจทย์ก็คือเสื้อสีเขียวแว่นดำโดนจับซะ
ลอยแน่ฝากไว้ก่อนเลยพวกแก
เคสต่อมาเลยนะครับโอ้โหเสื้อเขียวมาแต่ไกลมาดูกันว่าเป็นยังไงเธอใส่กระโปรงสีส้มนะครับเราก็วาดไปเลยนะครับวืบวืบสีส้มใช่ไหมนี่แล้วก็ระบายไว้นิดหน่อยนะครับสเก็ตพอคร่าวๆจึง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 แล้วก็มีผมสีบรอนซ์นะครับบรอนซ์นี่มันสีเหลืองหรือเปล่าติ๊กสีเหลืองนะครับฟืบแล้วก็วาดฟืบแต่เขาไม่ได้บอกทรงผมนะว่าเป็นยังไงนะครับแต่ว่าเอาระบายไว้คร่าวๆแล้วกันนะครับว่าเป็นผมสีบรอนซ์นี่ประมาณนี้นะครับแล้วมาดูนะครับ ว่าคนไหนเนี่ยตรงที่สุดนะครับกระโปรงสีส้มเราดูเป็นหลักนี่กระโปรงสีแดงนี่กระโปรงสีส้มนะครับแต่ว่าทรงผมเอ๊ะก็คล้ายๆนะแต่ว่าไม่ใช่สีบอลหรือเปล่ามันต้องเป็นสีเหลืองอันนี้นี่ก็สีส้มเหมือนกันเจอแล้วนะครับคนนี้แน่ๆกระโปรงสีส้มนะครับจับเลยปึ๋ง
เอ๊ะฉันผิดไปแล้วที่ขโมยชาไข่มุก
อันนี้ก็พ้นโทษจำคุกมา5 ปีนะครับโจรร้านตัดผมตรงต่อเวลานะครับฟังเพลงเงียบๆปฏิบัติตามคำสั่งเสมอนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปล่อยตัวได้ มาครับมาดูเคสรายต่อไปกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับวาดรูปนะครับเขาบอกว่าผู้บุกรุกเนี่ยมีอาการเหมือนเวียนหัวมากๆเลยเพราะฉะนั้น เวียนหัวเหรอตรงนี้ใส่เป็นรูปดาวนะครับแบบประมาณว่าดาวคาดหัวนะครับไม่ใช่นางฟ้านะทุกคนโอเคพอวาดรูปดาวเสร็จเรียบร้อยไม่รู้ว่าเป็นรูปดาวหรือเปล่าเขาบอกว่ามีหมวกอ๋อหมวกสีน้ำตาลข้างล่างเราก็เลือกสีน้ำตาลนะครับเป็นสีน้ำตาลเข้มละกันวาดเป็นหมวกนะครับไม่รู้ว่าเป็นทรงแบบไหนเอาเป็นทรงแบบว่าสี่เหลี่ยมๆอย่างนี้ละกันวืบเรียบร้อยนะครับ finish มาดูกันนะครับว่าใครเวียนหัวบ้างคนแรกเวียนหัวนะครับแต่ว่าหมวกไม่ใช่สีน้ำตาลคนนี้เวียนหัวไหมไม่เวียนหัวคนนี้คาดตานะครับคนนี้เวียนหัวแต่หมวกไม่ใช่สีน้ำตาล คนนี้เวียนหัวนะครับหมวกสีน้ำตาลนี้หมวกพ่อมดอันนี้ก็เวียนหัวนะครับคนอื่นก็ไม่น่าจะใช่แล้วนะอันนี้มีหมวกสีน้ำตาลแต่ไม่เวียนหัวนะครับเพราะฉะนั้นคนนี้แหละเวียนหัวหมวกสีน้ำตาล
เงี้จับฉันได้ไง ฉันแค่กินก๋วยเตี๋ยวไม่จ่ายตังค์
มาดูคนต่อไปบ้างนะครับ ว่าโจรใส่ชุดสีอะไรนะครับ โจรใส่ชุดสีม่วงนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเลือกเป็นสีม่วงนะครับ ไม่ใช่สีดำแล้วก็ลากไปเลยนะครับ ทั้งชุดสีม่วงนะครับ แต่เขาไม่ได้บอกว่ากางเกงสีอะไรนะเสื้อละกันฟืบข้างบนเป็นชุดสีม่วงนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเขาบอกว่าเธอมัดผมไว้อ๋อมัดผมเหรอแต่ไม่ได้บอกสีนะครับว่าสีอะไรงั้นเอาเป็นสีดำละกัน แล้วก็มัดผมวืบม้วนไปอย่างนี้ละกันจึงเขาบอกว่าแค่มัดผมนะครับ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าทรงเป็นยังไงโอเค ประมาณนี้ละกันมาดูกันว่าใครมัดผมบ้าง คนนี้เหรอไม่ได้มัดมั้งคนนี้ก็ไม่มัดผม เสื้อสีม่วงเสื้อสีม่วงอันนี้ไม่ใช่ เอ๊ะเดี๋ยวนะ เสื้อสีม่วงแล้วก็มัดผมด้วย คนนี้แน่นอน
ฉันใส่สีชมพูต่างหากจับผิดเขาหรือเปล่า
ฉันจับถูกคนแล้วไม่พลาดแน่นอนมาเคสไลน์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าทรงผมสีแดงนะครับโอ้โหโจรย้อมผมสีแดงจับง่ายแน่นอนนะครับเพราะว่าเด่นกว่าใครเพื่อนเลยอ่ะแล้วก็ระบายระบายไปนะครับถมข้างบนนะครับต่อไปเขาบอกว่ามีกระที่ใบหน้านะครับอ่ะจุดจุดจุดนะครับวาดจุดจุดไปก่อนฟึบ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 กระที่ใบหน้า แล้วก็ผมเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ยังผูกเน็กไทอีกต่างหากนะครับวาดเน็กไทมาก่อนนะครับเน็กไทสีดำละกันเพราะว่าเน็กไทเขาไม่ได้ระบุสีนะแต่ว่าข้อมูลแค่นี้น่าจะเพียงพอนะทุกคนโอเคเราไปดูโจรกันดีกว่าผู้ต้องสงสัยนะครับใส่เน็กไทนะครับ ผมสีแดงไอ้คนนี้ใช่หรือเปล่านะไม่มีกระไม่ใช่นะครับต้องมีกระจุดบนใบหน้านะครับคนนี้ไม่ได้ใส่เน็กไทไอ้คนนี้ใส่แล้วมีกระด้วยอ่ะผมสีแดงจับกุมเลยดีกว่าปึ๋ง มาดูเคสอันต่อมานะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเขาบอกว่าสีผมเป็นสีน้ำตาลเหรองั้นเราใช้สีน้ำตาลนะครับละเลงไปเลยฟืบฟืบฟืบไม่รู้ว่าทรงผมเป็นยังไงนะครับแต่ว่าระบายไปก่อนเอ๊ะเดี๋ยวนะเขาบอกว่า light brown เหรอเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับเราใส่สีผิดไม่ใช่สีน้ำตาลเข้มนะทุกคนพอได้สีผมก็เน็กไปนะครับเขาบอกว่า crazy eye เหรอตาจะมีแบบอาการแบบเพี้ยนๆนะครับเหมือนโดนสะกดจิตอยู่เลยเราวาดให้ดูเหมือนมึนๆละกันนี่น่าจะดูออกนะโอเคอันต่อมาก็คือแล้วก็เธอเนี่ยปลอมตัวเหรอเหมือนประมาณว่าแฝงกายนะครับเป็นคนใส่หน้ากากอะไรประมาณนี้มาดูกันว่าต่อตอร์ปิโดจะดูออกไหมอันนี้ตาจะเพี้ยนๆนะครับเหมือนกันอันนี้ไม่ใช่นะครับปกติมีการปลอมตัวนะครับใส่หน้ากากเหรอใส่ชุดพรางตัว คนนี้ยิ้มแย้มไม่น่าใช่ เอ๊แต่ว่าเป็นสีน้ำตาลอ่อนเอ๊ะคนนี้หรือเปล่า สีน้ำตาลอ่อนไหมอันนี้ใส่หมวกอยู่ไม่น่าใช่นะครับน่าจะเป็นเอ๊ะเสื้อชมพูยิ้มอยู่นะครับแต่ว่าเหงื่อตกไม่น่าจะใช่นะครับต้องคนนี้แหละมีพิรุธสุดจับกลุ่ม
ฉันอุตส่าห์ปลอมตัวเนียนแล้วเชียวไม่น่าเลย
มาดูผู้กระทำผิดคนต่อไปนะครับมาเบาะแสก็คือ มีผ้าคลุมที่คอเหรอ next เหรอ เดี๋ยวนะ งั้นเราก็ต้องวาดผ้าพันคอสิ เอาเป็นสีดำละกันฟืบฟืบฟืบนี่เป็นผ้าพันคอนะครับ อันนี้ไม่ใช่ผ้าพันคอแล้ว ดูเหมือนว่าเป็นปลอกคอมากกว่าชึบแล้วก็ผมสีบรอนซ์นะครับอ่ะแล้วก็หยิบสีเหลืองมาเลยนะครับ แล้วก็ระบายไปที่หัวเลยชึบชึบชึบแต่ว่าไม่รู้ผมยาวผมสั้นนะ ระบายไปก่อนละกัน เพื่อให้เราได้เบาะแสให้ไวที่สุดนะครับ เอาประมาณนี้แหละแล้วก็เน็กไป ต่อไปคนนี้ชอบฟังเพลงเหรอ เพราะฉะนั้นงั้นเราใส่เป็นหูฟังละกันนะครับอาวาดข้างนี้ก่อนละกันดูเหมือนว่าต้มหูนะ งั้นเราเพิ่มตรงนี้ไปละกันนี่ เป็นที่พูดนะครับ คล้ายๆ call center โอเค แล้วก็เน็กไปเลย หน่อยแน่เจ้าพวกแก๊ง call center โดนแน่ โดนจับแน่ๆ ดูก่อนปุ๊บ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่ใช่สีบรอนซ์นะ อันนี้ผมดำไม่ใช่แล้ว เอ๊ะ อันนี้ใช่แต่ไม่มีหูฟัง อันนี้ไม่มีผม อันนี้ไม่ใช่ผมสีบรอนซ์เอ๊ะ อันนี้มีหูฟังแล้วก็ผมสีบรอนซ์น่าจะใช่ คนนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ ข้ามเลย น่าจะเป็นคนนี้แหละที่มีพิรุธสุด จับกุมเลยเอาฉันไม่ใช่แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะ ฉันแค่โทรไปแกล้งอะนะเรามาหาเบาะแสกันต่อดีกว่านะครับ ดูซิว่าคนนี้จะให้เบาะแสว่ายังไง เขาบอกว่าสวมเสื้อสีน้ำเงิน หรือไม่ก็สีเขียวเหรอ งั้นเราระบายเป็นสีน้ำเงินละกันฟืบฟืบรอบๆตรงนี้นะครับ จึงแขนตรงนี้แล้วก็ที่เอวนะครับฟืบฟืบแล้วก็ผสมสีเขียวไปด้วยได้ไหมลองผสมดูนะครับเจิบถมเข้าไปนะครับ สีเขียวไม่รู้ว่าสีน้ำเงินหรือสีเขียวกันแน่นะครับ หรือว่าคนร้ายจะใส่สองสีกันแน่เพื่อการพรางตัว ต่อมาเขาบอกว่ามีหนวดเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับโอเค เราต้องระบายนะครับ ระบายหนวดนะครับ เลือกเป็นสีน้ำตาลเข้มอันนี้หนวดไม่รู้ว่าหนวด firm หรือเปล่านะ เราวาดเป็นคล้ายๆปากแล้วกัน แล้วก็เน็กนะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับ เสื้อน้ำเงิน แล้วก็มีเสื้อเขียวนะครับ แต่ว่า หนวดน้ำตาลนี่หนวดน้ำตาลนะครับ มีเสื้อสีน้ำเงิน แล้วก็มีสีเขียวผสม อันนี้ไม่มีหนวด เราดูแค่หนวดก็พอนะ อันนี้หนวดน้ำตาลแต่ไม่มีสีเขียวน้ำเงินเลย เพราะฉะนั้น คนนี้ก็ไม่ใช่นะครับ หนวดสีทอง คนนี้แหละจับกุมเลยผู้ต้องสงสัย
หลอยเจ็บใจนักไม่น่าไว้หนวดเลย
เชิญแจ้งเบาะแสคนต่อมาได้เลยครับ มาดูกันว่าใส่ชุดสีอะไรนะครับ เขาบอกว่าคนร้ายเนี่ยน่ากลัวมาก ใส่ชุดสีดำนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเราต้องถมดำไปเลยนะครับ แต่ว่านะถ้าเกิดเป็นชุดสีดำอย่างเดียวเนี่ยเบาะแสก็ยังไม่พอนะครับ มันจะยากมากๆเลย เพราะว่าส่วนมากเนี่ยจะใส่สีดำกันนะครับ โอเค เราระบายก่อนฟึบฟึบฟึบตรงนี้ระบายให้เต็มเลยจึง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 แล้วก็ผมสั้นนะครับ แต่ว่าไม่ได้บอกสีมาสิ งั้นเราก็ใช้เป็นสีดำแล้วกันนะครับ ผมสั้นละกันอะสั้นประมาณนี้พอไหมมาคิดดูแล้วเนี่ยเขาเหมือนแวมไพร์เดี๋ยวนะ แวมไพร์หน้าตาเป็นยังไง แวมไพร์ก็ต้องมีเขี้ยวหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนะครับเริ่มจากวาดปากก่อนนะครับ ปากแบนๆนะครับ แล้วก็เขี้ยวสีแดงนะครับ แวมไพร์ต้องมีเขี้ยวใช่ไหมเอาไว้ดูดเลือดนะครับ แล้วก็วาดตาให้น่ากลัวหน่อยเป็นสีแดงโอเค มาดูกันว่าหน้าตาแวมไพร์จะเป็นยังไงนะครับคุณลุงคนนี้ไม่เหมือนแวมไพร์เลยคนนี้ไม่ใช่นะครับผมยาวไปอันนี้ก็ผมยาวนะครับชุดดำเอ๊ะอันนี้คล้ายๆหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่เอ๊ะเดี๋ยวคนนี้มีเขี้ยวนะครับน่าจะเป็นแวมไพร์แน่เลยจับกุมนะครับฉันก็แค่ไม่ชอบกระเทียมนี่นาก็เลยทำลายบ้านให้หมดคนนี้อยู่ครบจน2 ปีแล้วนะครับมาดูประวัติกันบ้างดีกว่าชอบเล่นบาสมากๆนะครับแล้วก็ฟังเพลงเงียบๆแล้วก็ไม่เคยมีปัญหากับผู้ต้องขังคนอื่นเลยโอเคครบ2 ปีแล้วก็พ้นโทษได้
เย่ต่อไปนี้ฉันจะเป็นคนดี